มีคำถามว่าใครคนนั้นที่เข้าใจ อยู่ที่ไหนใน โลก นี้ คำตัดสิน ที่มี ผิดกว่านี้ ก็ยอมฉันยังคงจะทำเพื่อเธอด้วยหัวใจด้วยหัวใจแม้จะเจ็บและทรมานนานเท่าไรด้วยหัวใจด้วยรัก ที่ยังคงบาดแผลในหัวใจ มีคำถามว่าใครคนนั้นที่เข้าใจ อยู่ที่ไหน ใน โลก นี้ คำตัดสินที่มีแม้ต้องผิดกว่านี้ ก็ยอมฉันยังคงจะทำทุกทางด้วยหัวใจด้วยหัวใจแม้จะเจ็บและทรมานนานเท่าไรด้วยหัวใจคำตัดสิน สวัสดีครับทุกคนครับ <laughs> มือขวาฮะมือขวาฮะมือขวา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  one two three four.
แค่แต่
I watched you walk out the door, my heart in your hands. You got me feeling so empty. I still need you here. Now you got me wrapped down your finger. Why won't you set me free? I'll wait for you. No, I know you won't come back. I'll still be here. You are my silver lining. And if our paths cross again.
มาพูดคุยถึงความพร้อมนะฮะและการเตรียมตัวในฝั่งของ Rock Academy กันดีกว่าครับว่างานนี้ Rock Academy มีการเตรียมโชว์อะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็สิ่งที่เพิ่ง
โอ้โห พูดไทยชัดมากเลย รอดแล้ว
ครับผมก็สิ่งที่เพิ่งพบเมื่อกี้นะครับ ก็คือน้องที่เรียนที่
ครับ
Rock Academy อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เราก็ปั้นคอร์สขึ้นมาชื่อ Rock Academy All Star นะฮะ
ครับ
ก็เป็น เอาอย่างนี้ดีกว่าเขาเป็นศิลปินของอนาคตนะฮะถือว่าอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บอยของ
อืม ครับ
Lomosonic นะครับ เขาก็
มาร่วมแจมใช่ไหมครับ
ขึ้นมาแจมกับลูกศิษย์ของเขานะครับบ๊อบบี้นะฮะ
อ๋อ
ก็มีโทมัสเล่นกลองบ๊อบบี้ร้องนะฮะเรดก็เบสแล้วก็
ครับ
กีตาร์นี่เป็น
อ๋อคุณบอยเป็นอาจารย์ของวงนี้แหละครับโอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียว
กีตาร์ฮะ เขาก็ช่วยสอนเขา
ครับผม
ความซ่าก็เกิดขึ้นจากคนนั้นเลยแหละ
ครับผมซึ่งวันจริงนี่น่าจะมีโชว์ในลักษณะนี้ด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าในแต่อันนี้นี่คือวงเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่
หรือว่าเป็นแต่ละวง
คือ เขามีวงของเขาเองนะฮะ
อ๋อ
บอยก็ <laughs> ขึ้นมาแจมเล่นๆนะฮะใช่ครับ
อ๋อโอเคแต่ซึ่งวันจริงอาจจะไม่ได้โชว์แบบนี้อาจจะมีโชว์ที่เด็ดกว่านี้
ฮะอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไงก็
อ่า
ที่ Rock on the Lake นะฮะ 2015 ก็จะพบสิ่งเท่ๆอยู่อย่างนี้นะฮะ
ครับผม ครับผมเอาละครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันวันจริงแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านอีกครั้งหนึ่งครับเชิญนั่งก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดของงานในครั้งนี้กันหน่อยเดี๋ยวเริ่มที่ทางของสหภาพดนตรีก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่างานนี้ก็เป็นการร่วมมือระหว่างทางสหภาพกับซิลเวอร์เลคด้วยนะครับผมถามคุณสรีนก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับได้เลยครับ ครับ ครับ
ว่ามีการที่มาที่ไปของการจัดงานร่วมกันครั้งนี้ยังไงบ้างเพราะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้ว
ครั้งที่2แล้วครับก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าหนึ่งก็คือทำตามความเรียกร้องแล้วก็ทำตามคำสัญญาจากปีที่แล้ว
ครับผม ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วที่เราจัดกันก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควรมี2เวทีเบิ้ลกันเลยนะครับแล้วก็ ทันทีที่จบงานจากปีที่แล้วเนี่ยเราก็มาทำความสัญญากันเลยว่าปีนี้เราต้องมีอีกแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในคอนเซ็ปต์ใหม่คือปลดปล่อยพลังรักในตัวพลังร็อกในตัวทุกท่าน
ครับ ครับ พลังร็อก
ครับก็จะมีเพลงใหม่ๆมี line up ศิลปินใหม่ๆเยอะแยะนะครับก็คิดว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนตั้งตาคอย
ครับผม ครับ
ครับผม
ผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตั้งตาจะไปเล่นเช่นกัน
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมเอาละฮะทีนี้มาถึงเรื่องของธีมกันบ้างดีกว่าทำไมเขาถึงต้องใช้ธีมว่า ได้เวลาปลดปล่อยพลังร็อกในตัวคุณครับถามคุณสุริเยนครับ
ครับคือสืบเนื่องจากปีที่แล้วนะครับคอนเซ็ปต์ของเราคือ Rock No Gen ใช่ไหมครับ Rock No Gen นี่คือทุกๆ
ครับผม
generation เนี่ยสามารถมาร็อกกันได้หมดเหมือนปีที่แล้ว
รวมกันได้ครับ
ปีนี้เนี่ยทางเราก็เลยคิดว่าโอเค ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็น Rock No Gen ครั้งนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะปลดปล่อยทุกคน
ครับ
ให้พลังร็อกในตัวพวกเขาเนี่ยออกมา เราเลยใช้คอนเซ็ปต์ว่าได้เวลาปลดปล่อยพลังร็อกในตัวคุณนะครับ
ครับ คือทั้งพลังร็อกในตัวศิลปินเองแล้วก็พลังร็อกในตัวคนดู
ตัว ทุกๆคนเลยคนดูด้วย
นะครับจะได้ไปปลดปล่อยเพราะว่าเวลาได้ยินเสียงดนตรีแล้วเนี่ยมันจะมีความขึ้นบางอย่าง
ใช่ ครับผม
<laughs> พลังบางอย่างมันจะออกมาเพราะฉะนั้นเราจะไปปลดปล่อยกันในงานนั้นนะครับมาถามถึงในเรื่องของ line up กันบ้างดีกว่าว่ามีวิธีการเลือกยังไงเพราะแต่ละคนนี่ก็ดังๆแล้วก็คิวแน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมว่าวิธีการเลือกยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับเราต้องเลือกวงที่ทุกคนอยากดูที่สุดนะครับแล้วก็ที่เราจัดสรรมาสำหรับปีนี้นะครับก็แน่นอนคือต้องเริ่มต้นด้วยตำนานของเราเองนะครับคืออัศนีวสันต์นั่นเองนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้พี่ป้อมด้วยนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงมาเองเลยนะครับวันนี้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีโมเดิร์นด็อกนะครับตามมาด้วย
ครับผม ครับ
Blackhead
ครับ
ซึ่งวันนี้ศิลปิน Blackhead
มาครับมาครับโอ้โหนั่งหน้าใสอยู่ตรงนั้นเลยครับ
มีบางพร้อมมีวันเกิดท่านหนึ่งด้วย
อ๋อ วันเกิดของพี่เอกใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เสียงปรบมือให้พี่เอกหน่อยครับพี่เอกแบล็คเฮดครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ แหมเกิดในวันดีซะด้วยครับผม
วันดีเลยนะครับวันนี้แถลงข่าวกัน แล้วก็นอกจากนั้นพี่แมวจิรศักดิ์นะครับวันนี้ก็เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอน
นี่ครับนี่
ตรงนี้ครับพี่แล้วก็น้องๆ Getsunova นะครับตามมาด้วย
ครับ
Lomosonic AB Normal Cocktail มีดีเจโอโน่และแน่นอนตามมาด้วยวงซิลที่เขาว่ามือกลองหล่อที่สุดในประเทศหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวพี่ ขอบคุณ แม่ โอ้ก็แล้วแต่คนมองนะครับผม
ครับผม
ครับแหมนึกว่าจะลืมชื่อผมพี่ไปซะแล้ว
นะครับก็ น่า
นะครับ
10 line up พอดีนะครับก็เป็นวงที่ทุกท่านชื่นชอบในสาขาร็อกนะครับก็
ครับผม ครับเอ๊ะเมื่อกี้ชื่อแปลกๆคือมีดีเจเข้ามาด้วย
มีดีเจเข้ามาด้วยครับเพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้มี dead air เวทีว่างเลย
อ๋อคือระหว่างที่เปลี่ยนวง
นะครับระหว่างเปลี่ยนวงเราจะมีดีเจมีดนตรีตลอดเวลานะครับ
อ๋อ ครับผมเพราะฉะนั้นเรียกว่าไม่มีรอยแก๊ปเงียบเบื่อเบื่อไม่มีแน่นอนนะฮะ
ไม่มีเลยครับร็อกได้ทั้งคืนเลยฮะ
ครับผมเอาละฮะทีนี้มาถามถึงในเรื่องของ สถานที่กันบ้างดีกว่าครับว่าครั้งนี้เนี่ยมีการปรับพื้นที่หรือมีอะไรที่ต่างจากคราวที่แล้วยังไงบ้างไหมครับ
ครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราจัดที่ลาน festival ของเรานะครับ
ครับ ครับผม
ครั้งนี้เนี่ยเราก็ประชุมกันแล้ว เราอยากจะเปลี่ยนที่ใหม่นะครับ มาเป็นที่เดอะลอน
ครับ
ปกติแล้วเดอะลอนของเราเนี่ยจะจัดอยู่ที่ได้คนประมาณสักประมาณ 7,000 คน
ครับผมอ๋อภาพข้างหลังนี้ใช่ไหมครับ
นะครับก็ ใช่ครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือจะได้ประมาณสัก
อืม
7,000 คนนะแต่ครั้งนี้เนี่ยคุณสุรชัยตั้งใจตรงประธานบริหารของกลุ่มซิลเวอร์เลคทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับผม
ผมก็ไปปรึกษากับคุณสุรชัยว่าเรามีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้น
ครับ
ต้องการคนสักประมาณ10,000 คน แต่ต้องการอยู่ในเดอะลอนด้วยเพราะว่าบรรยากาศมันจะสวยงามมากนะครับ
อืม ครับ
คุณสุรชัยก็เลยตัดสินใจนะครับ
ครับ
ยอมยกแปลงองุ่นหนึ่งหลาย ๆ แปลงบริเวณรอบ
โอ้โห
ๆ นั้นให้เป็นลานคอนเสิร์ตเพิ่มขึ้น
อ๋อต้องปรับพื้นที่ใหม่เพื่อให้รับคนได้ทั้งหมด
ใช่ปรับพื้นที่ใหม่เพื่อใช่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณสุรชัยที่อยู่ข้างหน้านี้ด้วยนะครับ
ครับ เอาเสียงปรบมือครับโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยแต่ทีนี้ถ้าคนเยอะอย่างนี้แล้วห้องน้ำห้องท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โห เราเรื่องนี้เราเป็นเขาเรียกว่าเรา
ครับ
expert มากนะเรื่องน้ำครับทุกคนได้ปลดปล่อยแน่นอน
หัวใจหลักเลย ได้ปลดปล่อยทั้งพลังร็อกแล้วก็
ครับแล้วก็ทั้งพลังร็อกแล้วก็ใช่ครับผม
ความสุขสบาย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของห้องน้ำห้องท่าต่างๆนะครับแล้วในเรื่องของ
ใช่ครับ
ธีมนะครับนอกจากที่เราจะไปสนุกกับเพลงร็อกแล้วเรามีกิจกรรมอื่นๆไหมฮะให้ชาวร็อกได้ทำครับ
คือในบรรยากาศของเดอะลอนตรงนั้นเนี่ยครับปกติจะสวยงามด้วยสวนดอกไม้แล้วก็รอบแวดล้อมด้วยต้นองุ่นหมดเลยนะครับคราวนี้เนี่ยตอนกลางคืนพอตกดึกปุ๊บเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้มันสวยงามยิ่งขึ้น
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
นะครับเราก็เนรมิตเวทีขึ้นมานะครับที่ใหญ่โตนะครับอลังการมากแล้วก็มีแสงสีเสียงด้วยคอนเซ็ปต์ Black Light Silver Night นะครับทั้งหมดนี่จะเป็น
อ๋อ Black Light
Black Light หมด
ครับ
คุณจะเห็นภาพของ Black Light ทั้งงานเลย
ครับ
นะครับก็แนะนำนะครับทุกท่านที่จะไปก็ให้ใส่เสื้อสีขาวไว้ หรือใคร paint ตัวได้
ครับ
paint เลยนะครับให้เป็นสีสะท้อนแสงอะไรทั้งหลายแล้วคุณจะโดดเด่นในงานแน่นอน
ครับ สีส้มสีเขียวอะไรที่มัน
องฉลาก
ครับ
หรืออะไรก็ได้นะครับไม่ต้องเอาขวดไปนะเอาเล็กๆไปก็พอครับ
เอาฉลากไว้โอเคครับ
ครับผมก็ไปที่บูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
คือซ้ำกันก็ได้ไม่ซ้ำก็ได้ถูกไหม
ได้ครับขอให้
ขอให้มีตราสิงห์อยู่บนนั้น
4 ชิ้น ใช่ครับมีตราสิงห์4ชิ้นเท่านั้นครับครับผมลดได้
ครับ
15% นะครับที่บูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับผม โอ้ยอย่างนี้ผมถือไว้3 ชิ้นได้ไหมครับเพราะว่าใจผมมันเป็นสิงห์ไปแล้วอีกหนึ่ง
4ครับ เดี๋ยวเขาต้องเก็บไว้นะฮะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องเก็บไว้ใช้ใช่ใช่ใช่คนหัวใจสิงห์นะครับถัดมามีอีกโปรโมชั่นไหมครับผม
นอกจากนั้นนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ ครับผม
ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ ทุกท่านเนี่ยสามารถเล่นได้ทางออนไลน์นะครับ
ครับ
คิดว่าทุกคนคงจะมี Facebook กันอยู่แล้วนะครับ
อ๋อแอปพลิเคชันนี้เล่นผ่าน Facebook อีกทีหนึ่ง
เงื่อนไขเดียว ใช่เงื่อนไขเดียวคือมี Account Facebook 1 Account นะครับจากนั้นเนี่ย
ครับผม
login เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับก็คือเข้าไปที่
ครับ ครับผม
Rock on the Lake นะครับแล้วคลิกเข้าไปเล่นเกมตัวนี้นะครับก็มีด้วย3ขั้นตอนง่ายๆนะครับว่า
ครับ ครับผม
เราจะมีส่วนลด 10% 15% 20% นะครับ 10% ก็คือจับคู่2คนให้ได้
ครับ ครับ
15% จับคู่3คน
ครับ
20% เป็นมายกก๊วนนะฮะ4คน
คือถ้าเล่นครบ
นะครับ
mission อาจจะได้ลดถึง 20% ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผมโดยสมมติว่าคุณเลือก mission แรกก่อนนะที่
ครับ
10% นะครับ10% ปุ๊บคุณก็จะเลือก รูปภาพที่เรา
ครับ
สร้างไว้ให้แล้วนะครับ 2รูปรูปใดรูปหนึ่งที่คุณชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นล็อกสาดหมายถึงสาดน้ำนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งล็อกน่ารักน่ารักน่าล็อกนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็เลือกเอาอันที่คุณชอบจากนั้นพอคุณเลือกปุ๊บนะครับก็ไปเลือกไป
ครับผม ครับ ครับ
browse เอารูปภาพของคุณนะครับขึ้นมาเพื่อมาแปะหน้าลงไปในรูปนั้นนะครับง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
โดยเราจะในโปรแกรมเราเนี่ยจะมีความสะดวกสบายมี crop มีวิธี crop ภาพอะไรให้เสร็จแล้วก็เอารูปไปแปะนะครับพอแปะรูปเสร็จปุ๊บนะครับก็สามารถที่จะโพสต์แชร์ขึ้นไปบน
ครับ
Facebook ของคุณ
ครับ
ในหน้าฟีดของคุณแค่นั้นเอง
ครับ อ๋อ
พอเพื่อนคุณเห็นปุ๊บอ๋อฉันอยากจะเป็นคู่กับคนนี้
ครับ ก็มา
ก็มากดจอยนะครับก็คือ
อ๋อ
นี่นะฮะขึ้นหน้าฟีดละ
ฝากคอนเสิร์ต Rock on the Lake นะครับได้เวลาปลดปล่อยพลังร็อกในตัวคุณ
ครับ ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะให้เป็น คอนเสิร์ตที่บันทึกไว้ใน ประวัติศาสตร์ร็อกของเมืองไทยก่อน
Guinness Book เลยไหมอ๋อประวัติศาสตร์ล็อกก่อนนะฮะ
นะครับ ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อีกคอนเสิร์ตหนึ่งของปีนี้นะครับ
ครับผม
ครับสำหรับผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับที่เห็นความสำคัญของดนตรีมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าเราจะจัดอะไรสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นในที่นี้ด้วยครับ
ก็สำหรับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนชาวร็อก หรือที่ไม่ใช่ชาวร็อกทุกคนนะฮะ
ครับผม
ไปชมคอนเสิร์ตดีๆ งานนี้นะครับ เป็น festival อีกงานหนึ่งที่เรียกว่าจัดได้ยิ่งใหญ่และดีมากนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าฮะแล้วก็เราก็เตรียมเครื่องดื่มสำหรับชาวร็อกทุกคนที่จะไปปลดปล่อยพลังร็อก
ครับ
ได้เต็มที่นะครับที่งานนะครับ
ครับผมถัดมาสุดท้ายครับ
ก็ คอยติดตามแคมเปญการประกวดดนตรีนี้ที่ Facebook Rock Academy Thailand นะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแค่แนวร็อกขอแค่พลังร็อกแต่มาทุกแนวมาได้หมดครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหเอานะฮะแต่ทั้งสี่ท่านยังไม่ไปไหนนะครับเพราะ